Eu também sinto tanta vontade da gente se encontrar.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ มาพบกับคุณครูพี่เพลงอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในหน่วยวันเด็กวันครูค่ะ เรื่องความหมายความสำคัญของวันเด็กนะคะ เด็กๆ อยากรู้กันหรือเปล่า มีความหมายความสำคัญอย่างไรบ้างนะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูพิเนตจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ความหมายและความสำคัญของวันเด็กแห่งชาติค่ะ วันเด็กแห่งชาติในประเทศไทยนะคะลูก ตรงกับวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมค่ะ และในปี 2565 ค่ะ จะตรงกับเสาร์ที่ 8 ของเดือนมกราคม ปี 2565 นั่นเองค่ะ เอ๊ะ เด็กๆสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าทำไมวันเด็กแห่งชาติถึงต้องมีขึ้นมา เพื่อค่ะลูกค้าเพื่อให้ทุกคนในประเทศนะคะตระหนักถึงความสำคัญ แล้วก็ความคิดของเด็กๆ ว่าเด็กๆต้องการอะไรในวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งเป็นวันของลูกๆค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะ เพื่อกระตุ้นนะคะ แล้วก็ปลูกจิตสำนึกให้ลูกๆทุกคนนะคะ ตระหนักถึงบทบาทที่สำคัญของประเทศค่ะ เช่น การทำกิจกรรมร่วมกับคนในชุมชน 2. การมีระเบียบวินัยค่ะ แล้วก็เพื่อให้เด็กๆอยู่ได้ในสังคมของตนเองนะคะ สุดท้ายค่ะข้อที่ 3 ค่ะ เพื่อให้เด็กๆทุกคนรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆได้ทราบความหมายและความสำคัญของวันเด็กไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆคะวันเด็กเด็กๆไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ มาอวดคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ